ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนประจำช่อง เค พี FF กันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยและกันนะครับ ก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ก็จะเป็นส่วนของลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าบัตรลดราคามันมีแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ป้ายมันบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เลือกของได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกแบบ แบบลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เงี้ย เราก็ซื้อแค่ สองร้อย กว่าได้นะครับ มันก็สามารถซื้อได้เลยเนาะ แบบเลือกของถูกๆสักชิ้นสองชิ้นเนี้ย เลือกเป็นอันนี้นะครับ มันก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้นะจะคุ้มกว่านะครับ แบบเนี้ยคุ้มกว่า เพราะว่ามันจะลดเยอะกว่านะครับ มันซื้อราคาใกล้ๆกันกับไอ้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เลยด้วยซ้ำนะ แพงกว่านิดหน่อยเองนะครับ นี่พอเราเลือกของครบปุ๊บ ถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า แค่นั้น เราก็สามารถลดราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ก็คือไอ้ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนี่คือเราต้องเสีย หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับ ก็คือหลังจากที่ลดแล้วครับ ก็เลือกของมาแล้วก็กดซื้อได้เลยเนาะ ตามเพชรที่ทุกคนมีเลย ถ้าเกิดมีเพชรน้อยก็ลดน้อย ถ้ามีเพชรเยอะก็ลดเยอะนะครับ เท่านั้นแหละครับ แต่ว่าเราก็มีชุดอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดเก่าเอาไปเล่นใหม่ดีกว่านะครับ ในส่วนของชุดที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นส่วนของหน้ากากนะครับ เซตนี้เรามีแบบสองชิ้นเองนะครับ มันเป็นส่วนของเซตโรงหลอมนะครับ กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นี่มียกเซตเลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของกล้ามพี่แจ๊ดด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มีแล้วนะ เป็นสีทองเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยทีเดียวเนาะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งจะเป็นของเสื้อคอเต่านะครับ นี่เสื้อคอเต่าจะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ เป็นเสื้อแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าเห็นหลายๆคนชอบกันนะครับ จี เอ็ม เอากลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นส่วนของเสื้อคอเต่านะครับ ส่วนกางเกงนี่ผมไม่มีเนาะ แต่ว่ามีแบบคล้ายๆกันอยู่ เอามาใส่แบบแคทนิดเดียวได้อยู่ใช่ไหม ท่านผู้ชมคงไม่ซีเรียสอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่น ซี ซี กันเลยดีกว่านะครับ ว่าชุดที่ จี เอ็ม เอากลับมาขายใหม่ ถ้าเรามีอยู่แล้วมันจะเท่หรือเปล่านะครับ โอเค เราก็มาในเกมเป็นที่เรียบร้อย เราก็ซื้อในส่วนของ เอ็ม ห้าร้อย มานะครับ โอ้โห ดูชุดสิครับ มันเป็นชุดเก่าแต่ว่ามันยังเท่อยู่เลยนะครับ แต่เราเห็นว่าหลายคนบอกว่ากิจกรรมใหม่นี่มันบั๊กอยู่นะครับ ผมรู้สึกว่ากิจกรรมแต่ละอย่างที่มาใหม่ๆนี่ จี เอ็ม แบบทำแล้วก็ลงเลยเนาะ มาทุกวันเลย แต่ว่ากิจกรรมแบบบั๊กเยอะมากนะครับ ก็ควรปรับปรุงนิดหน่อยเนาะ แต่ยังไงเราก็มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเราโดนยิง อ่า หัวแตกมายิงเราได้ไง รู้ไหมนี่คุณสู้กับใครอยู่ ตอนนี้หาศัตรูก่อนนะครับ ยังหาไม่เจอเลย นั่นไงศัตรูลงมาแล้ว หัวแตกเพิ่มอีกหนึ่งนายนะครับ ซ้ำไป ซ้ำไปนะครับ ซ้ำได้ซ้ำไป แต่อย่าซ้ำศพเขานะครับ จี เอ็ม บอกไว้ไม่มีมารยาทนะครับ เฮ้ย อันนี้ยิงไม่ได้นะครับ เป็นอะไรไม่รู้เขาเดินอยู่ยิงได้ เขายืนนิ่งๆยิงไม่โดนนะครับ เฮ้ย ไม่โดนหัวได้ไงครับเนี่ย เนี่ยยืนนิ่งปุ๊บยิงไม่โดน อัดตัวเฉย มากันในตาต่อไปเป็นที่เรียบร้อย ตานี้เราขอซื้อเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน แล้วกันนะ เพราะว่าปืนไม่สำคัญสำคัญที่ชุดนะครับ เพราะเรามารีวิวชุดเนาะ ก็จะเป็นชุดนี้เลย ก็คือแบบกิจกรรมใหม่มานี่ เอาชุดเก่ามาใส่ก่อน กิจกรรมมาแต่ละอย่างนี่แพงๆทั้งนั้น เป็นพันเพชรนะครับ มาทุกวัน ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ไงเขาก็ได้คลิปหนึ่งก็เยอะใช่ไหม เขาก็เอามารีวิวได้ แต่ผมแบบไม่ดังไง รีวิวทุกกิจกรรมก็น็อกเลยครับ เออ หัวแตกนะครับ มีเพื่อนไปชุบ จะชุบเหรอ ชุบเท่ากับตายนะ อย่าชุบนะ เตือนแล้วอย่าชุบ เตือนแล้วอย่าชุบ ถ้าชุบขึ้นมาตายนะ ถ้าชุบขึ้นมาตายไม่รับผิดชอบ ตรงนี้ดาวยังเอ่ย ยังไม่ดาวซะด้วย ต่อยหัวเลย โอ้โห ยืนนิ่งซะขนาดนี้ ต่อยง่ายเลยทีเดียว เล็งหัวเขาไปเลย โอ้โห คนนี้เหมือนจะเป็นบอทนะเนี่ย เรายิงบอทแตก รู้สึกน่าภาคภูมิใจเหลือเกิน ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปยิงข้างหลังศัตรูเดี๋ยว เอาอยู่ตรงนี้ หัวแตก ฟาร์มาสยิงหัวแตกเนาะ ก็ได้มาแล้ว สเต็ปฟาร์มาสผมนี่คือแบบไม่มี skin ไงครับ มันก็ต้องยิงแบบนี้แหละครับ ก็คือแบบยิงอัดตัวไปทีนึง แล้วค่อยงัดหัวอีกทีนึงนะ มันก็จะทำให้ฝั่งศัตรูตายเนาะ ถ้าเราแบบยิงหัวไปทีแรกเลยเงี้ย เราจะเสียดายเนาะ เพราะว่าเรายิงไม่แตกนะ นี่มีคนกระโดดอยู่ตรงนี้หย่องหย่อง เอ็ม ห้าร้อย อ้าวหลบไปซะแล้ว ศัตรูไม่มีใครออกมาเลยนะตอนนี้ นั่นไงออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นบอทนะเนี่ย เรายิงหัวเขาไม่โดนเลย เออ พอเขายืนนิ่งก็ยิงไม่โดน อืม แปลกดีนะเนี่ย เราเดินเอ๋ยอีก นั่นไง ฝั่งนู้นมีศัตรูหนึ่งตัวนะ ยิงเพื่อนเราไปเป็นที่เรียบร้อย เหลืออยู่แค่สองคนแบบนี้ระเบิดสูตรนี่น่ากลัวนะเนี่ย หัวแตกนะครับ หัวแตกไปเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งลาย ซ้ำไปเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งหัว โอเค มีคนมาแล้วนะ อัดตัวแตกนะครับ คือแบบมันงัดไม่ค่อยติดแล้วนะตอนนี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีคิดว่าแฟชั่นนี้มันเท่ซื้อเซตนี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปสุ่มให้มันเกลือเนาะก็ซื้อแบบนี้ถูกกว่าเยอะแบบเยอะสุดๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีแบบเพชรเป็นก้อนไว้นะ มาสุ่มทีเดียวเลยนะ หัวแตกมีคนซุ่มยิงนะ หัวแตกไปหนึ่งราย บังอาจมาซุ่มยิงผมได้ไง เอ้ย ตรงนี้มีสองคนเลย เดี๋ยวไล่ยิงทีละคนดีกว่านะครับ พูดเหมือนเก่งเลย โอ้ นัดเดียว นัดเดียวเท่านั้น ไม่ต้องคิดเยอะ นัดเดียว เขามาละ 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 เขามาแล้ว เราไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอเขาเดินเข้ามาใกล้ๆก่อน เอาเขาดาวแล้วนี่ว่ะ หัวไปหนึ่งนัด หัวไปหนึ่งนัด หัวไปหนึ่งนัดแตกเรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน คลิปนี้ก็จบสั้นๆ ดูชุดไว้เลยนะครับว่ามันเท่ขนาดไหน ก็ท่าเต้นท่าเดิม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.